ทุกสิ่งทุกอย่างต้อง decentralize หรือเปล่า หรือทุกสิ่งทุกอย่างสามารถ decentralize ได้หรือเปล่าด้วยซ้ำนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ที่พยายามโฆษณาตัวเองว่าเป็นการ กำจัดการรวมศูนย์อำนาจกำจัดตัวกลางกระจายศูนย์ แท้จริงแล้วมัน decentralize จริงหรือเปล่า อันที่หนึ่งอันที่สองคือ แล้วถ้ามันไม่ decentralize มันจำเป็นต้อง decentralize หรือเปล่า แล้วถ้าเราตั้งคำถามดีๆ อะไรกันแน่ที่จำเป็นนะฮะที่จะต้องไม่มีศูนย์กลาง คำตอบหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะได้คือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยโลกเราไม่จำเป็นต้อง decentralize ทุกอย่างก็ได้ แต่เราจำเป็นต้อง decentralize สิ่งที่ ที่ได้พูดคุยกันในวันก่อนเนี่ยก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมยังค่อนข้างที่จะไม่สามารถ หรือผมอาจจะยังไม่ได้เข้าใจมันอย่างเต็มที่คือเรื่องของ ownership และ property right ใน digital asset นะฮะ ว่ามัน คืออะไรกันแน่ มันมีความสำคัญยังไงแล้วแล้วประเด็นมันอยู่ตรงไหนกันแน่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราอาจจะมาแบ่งปันความงงกันนะว่า ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยอะไรคือปัจจัยสำคัญอะไรคือ ownership ที่แท้จริงนะฮะ แล้วมันมีผลยังไง ประเด็นตรงนี้เนี่ยมันมาจากโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งของของ Synonym นั่นแหละซึ่ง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 เตะตาผมนะฮะก็คือโปรเจกต์ที่ชื่อว่า slash tag อันนี้เนี่ยยังไม่ได้เห็นเจ้าอื่นทำในลักษณะแบบเดียวกันนะครับคือเราจะเจออย่างเช่นว่าโอเค Synonym พูดถึงเรื่องของ Omnibolt ใช่ไหมเราก็จะมีการทำ ยู เอส ดี ที on Bitcoin ซึ่งเราก็จะเห็นจากทาง Lightning Labs เองก็ออกมาด้วยโปรเจกต์ชื่อว่า Taro ซึ่งก็จะเป็นการสร้าง ยู เอส ดี token บน Lightning Network เช่นเดียวกัน นะครับ แต่ว่า สิ่งที่แตกต่างกันก็คือว่ามันจะมี อีกตัวหนึ่งที่ที่ชื่อว่า slash tag นั่นแหละที่จริงๆวันนั้นหลายคนที่ได้ดูวิดีโอก็จะยังเห็นว่าผมก็ยังงงๆอยู่ที่สรุปมันคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ยนะสำหรับวิดีโอซับไตเติลเสร็จแล้วนะฮะ คุณจักรพันธ์วันดีนะคุณตั้มนะฮะได้อาสาเข้ามาช่วยทำซับไตเติลให้นะครับผมอัปโหลดไว้ใน channel แล้วเดี๋ยวจบวิดีโอนี้หรือว่าประมาณคืนนี้นะผมจะ publish ให้ นะครับก็ก็มาประกาศตรงนี้ก่อน จริงๆมีหลายอย่างที่จะประกาศประกาศก่อนก่อนลืมดีกว่านะฮะนอกเหนือจากวิดีโอแล้วเนี่ยก็จะมีวิดีโออื่นอีกนะฮะมีงานที่ได้ทำ collab กับทางทางอื่นอีกซึ่งเดี๋ยวก็รอดูกันนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เองก็จะมีการถ่ายทำวิดีโอช่วงซีรีส์คริปโตหนึ่งศูนย์หนึ่งเพิ่มเติมนะเป็นซีซั่นที่สามกับทางกลตนะฮะอะไรก็ตามที่เป็นการเผยแพร่ความรู้สำหรับผู้คนทำให้สามารถเข้ามาอยู่ในโลกของคริปโตโดยปลอดภัยได้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ผมจะสนับสนุนอยู่ตลอดเวลา นะครับ นอกเหนือจากนั้นมีขายของด้วยมี merchandise นะฮะมี follower อีกคนหนึ่งคุณอันนะฮะได้เสนอเข้ามาบอกว่าอยากลองทำเสื้อนะฮะของรายการ ก็จะไม่ใช่เชิงเป็นเสื้อชมรม ซี ดี ซี อะไรแต่เป็นเสื้อของ ซี ดี ซี Bitcoin Talk นะฮะก็ แบรนด์จะเป็นในส่วนของตัวผมเลยนะครับก็ มีออกมาแล้วตัวหนึ่งวันก่อนผมได้ถ่ายรูปใส่ให้ดูแล้วด้วยซ้ำนะฮะขึ้นบน Facebook นะครับเป็นเป็นตัวทดลองตลาดก่อนตัวหนึ่งเป็นลายง่ายๆนะฮะเขียนว่า fix the money fix the world มีรูปเอ่อกราฟิก Piranha สามสิบสาม ที่วาดโดยทีมของเอ่อของคุณตั้มก่อนหน้านั้นผสมอยู่ในนั้นด้วยนะฮะตอนนี้ก็ผลิตเสร็จแล้ว กำลังจะเปิดขายกำลังเดี๋ยวขอ set up นะช่องทางการขายก่อนนะครับก็คิดว่าจะอาจจะมีได้ทางไม่ว่าจะเป็นทาง Line Shop นะฮะหรือว่าทางเว็บไซต์เพิ่มเติมนะครับซึ่งก็เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งแต่ก็ถ้าใครสนใจนะอันนี้ไม่ได้ทำ NFT ไม่ได้อะไรนะก็คือเป็นเสื้อธรรมดาซื้อไป คุณได้เป็นเจ้าของเสื้อตัวนั้นหรือยัง ก็น่าคิด <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเราวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ที่ที่เรียกว่าผมโดนกระตุ้นมาด้วยประเด็นของ slash tag นะฮะว่าอะไรคือ ownership ที่แท้จริง จริงๆ เรื่องวันนี้เนี่ยมันจะผูกพันกับเรื่องของ NFT พอสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของพวกเอ่อ เกม NFT นะฮะคือ NFT เราอาจจะแยกออกเป็นหลายๆขาสาขาหลายๆแขนงก็ได้นะในส่วนของงานศิลปะนะฮะในส่วนของเอ่อของสะสม collection นะในส่วนของการประกาศ เขาเรียกว่าประกาศศักดาเหรอไม่รู้เหมือนกันประกาศสถานะอะไรบางอย่างนะฮะแล้วก็ในส่วนของ Object ในเกมนะครับ NFT คืออะไร <laughs> NFT คืออะไรสำหรับหลายคนที่อาจจะฟังรายการผมแล้วไม่ได้ไปฟังช่องอื่นซึ่งคงไม่มีหรอกนะฮะไม่รู้จะต้องอธิบายทำไมเหมือนกันแต่ว่าหลักๆเลย NFT ย่อมาจาก non fungible token คำว่า non fungible token หมายถึง token ที่ เป็นอันหนึ่งอันเดียวไม่ใช่อันหนึ่งอันเดียวเป็นเป็นอันที่ไม่เหมือนใครนะฮะไม่ซ้ำกับใครและไม่สามารถทำซ้ำได้คือคือไม่ fungible คำว่า fung จริงๆคำว่า non fungible มันอธิบายยากว่าแปลว่าอะไรมันอธิบายง่ายกว่าถ้าเราเข้าใจว่า fungible แปลว่าอะไร fungible แปลว่าใช้แทนกันได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของโทเค็นที่ไม่สามารถใช้แทนกันได้ ซึ่งวันก่อนผมจำได้ผมเปิดวิดีโอหนึ่งแล้วก็เจอว่า non fungible token คืออะไรเขาบอกว่าเป็นลักษณะของโทเค็นที่สามารถนำมาใช้แทนกันได้แล้วก็แบบเอ๊ะ <laughs> interchangeable ไม่นะไม่นะฮะแต่ก็โอเคอันนี้หลายคนน่าจะเข้าใจถูกอยู่แล้ว นะครับ แล้วมันคืออะไรล่ะถ้าเราเปรียบเทียบในภาษาชาวบ้านให้เราเข้าใจง่ายๆนะฮะยกตัวอย่างว่าถ้า Bitcoin เป็น fungible asset ตอนนี้ผมเชื่อว่าแฟนๆ Monero อาจจะตะโกนอยู่ข้างหลังแล้วบอก Bitcoin ไม่ fungible นะก็แบบเออนั่งลงก่อนนะสมมุติว่า Bitcoin เป็น fungible asset นะครับ แล้ว อะไรจะทำให้มันไม่ fungible หรืออะไรมันแตกต่างกันจากการที่ว่า fungible หรือไม่ fungible ทำไมมันถึง fungible fungible เพราะว่าหนึ่ง Bitcoin มันเท่ากับหนึ่ง Bitcoin นะฮะคุณได้รับหนึ่ง Bitcoin มาไม่ว่าจะได้มาจากใครไม่ว่ามันจะรวมมาจากกี่ ยู ที เอ็กซ์ โอ หรือว่าจะมาจากหนึ่ง ยู ที เอ็กซ์ โอ ที่แตกมาเป็นหลายๆอันเล็กๆหนึ่ง Bitcoin คือหนึ่ง Bitcoin เงินก็คือเงินเหมือนกับเงินบาทคุณได้รับเงินบาทเข้าบัญชีถามว่าคุณได้รับคุณไปขายของแล้วคุณได้เงินมาพันบาทคุณถามไหมว่าพันบาทอันนี้มันต่างจากพันบาทอีกพันหนึ่งที่อยู่ในบัญชีเรายังไงเราไม่ถามเพราะว่าหน่วยพวกนี้เนี่ยมันมีความเขาเรียกว่าเป็น เป็นเป็นเป็นเอ่อ เอกภาพนะฮะ ไม่ใช่เอกพจน์เอกภาพนะคือคือมันเป็นเหมือนกันหมดมันใช้แทนกันได้ทั้งหมดนะครับ แต่ ถ้ามันไม่ fungible ล่ะถ้ามันใช้แทนกันไม่ได้มันก็จะไม่เหมือนกันแค่นั้นเองก็คือว่ามันจะทำให้เงินแต่ละใบแต่ละธนบัตรแต่ละตัวเลขแต่ละบาทที่คุณรับเข้ามาเนี่ยมันมีค่าไม่เหมือนกันเรายกตัวอย่างถ้าเรายกตัวอย่างเป็นเงินเราจะนึกถึงพวกธนบัตรที่เป็นธนบัตรสะสมนะใครที่มีเก็บธนบัตรหกสิบบาทเอาไว้บ้างเนี่ยนะก็จะรู้ว่ามันมีจำนวนจำกัดผลิตมาในช่วงเวลาจำกัดแล้วมันก็จะมีราคามากกว่าหกสิบบาทแล้วในปัจจุบัน แบบนี้เราจะถือเป็น non fungible token แต่ว่ามันจริงๆ fungibility เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราพูดเป็น scale คือมันมีของที่ fungible ไม่ fungible แล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างระหว่างกลางนั้น อย่าง Bitcoin ก็อาจจะบอกได้ว่ามันไม่ได้ totally ไม่ได้ fully fungible เพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยทุกๆ ยู ที เอ็กซ์ โอ มันมีประวัติที่แตกต่างกันและประวัติที่แตกต่างกันทำให้แต่ละ ยู ที เอ็กซ์ โอ สามารถมีค่าที่แตกต่างกันได้แต่ว่าคำพูดนี้จริงๆยังไม่ได้ถูก reflect ออกมาในส่วนของราคาตลาดนะฮะ Virgin ยู ที เอ็กซ์ โอ ยังไม่ได้มีมูลค่ามากกว่าในส่วนของ ยู ที เอ็กซ์ โอ ที่มีประวัติแต่อย่างใดแต่ว่าอันนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตเพราะว่าการที่ประวัติมันไม่สามารถลบล้างได้เนี่ยก็ทำให้ fungibility ของโทเค็นของ Bitcoin เนี่ยมันก็ลดลงพอสมควรเพราะฉะนั้นเราจะเรียกว่า Bitcoin เป็น NFT ก็ยังได้นะ แต่กลับเข้าเรื่องของเรานะฮะ NFT ที่ผมพูดถึงในวันนี้เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของการที่เราสามารถมีโทเค็นอะไรบางอย่างที่มันแสดงถึงสิทธิในความเป็นเจ้าของนะฮะบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถมีใครมาลอกเลียนแบบเราหรือทำซ้ำเราได้ และเป็นจุดที่ spark ความเข้าใจผิดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยและในขณะเดียวกันก็ มีทั้งเรื่องน่าเบื่อและความน่าสนใจไปพร้อมๆกันนะครับ ส่วนที่ผมอยากจะพูดถึงตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่อาจจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับเทคโนโลยีอย่างเช่น slash tag ให้ง่ายก่อนเลยคือ เกม NFT อย่างที่ว่านะฮะเกม NFT ใน ในมุมหนึ่งเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะผมจำได้ผมเคยเล่า conversation นี้ผมเคยเล่าบทสนทนานี้นะฮะที่เกิดขึ้นระหว่างผมกับน้องคนหนึ่งว่า เป็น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 น้องที่ถามผมว่าทำไมผมไม่เล่น พวกการ์ดเกมออนไลน์ทำไมผมไม่เล่น Hearthstone ทำไมผมไม่เล่นตัวอะไรนะ League of Legends Wild Rift นะฮะ จริงๆผมก็ตอบผมไม่รู้นะแค่ผมรู้สึกว่าแบบเออมันมันต้องจ่ายเยอะเนาะแล้วก็แล้วก็ มันเป็น pay to win หรือเปล่าคือหมายว่าเราต้องจ่ายเพื่อที่จะชนะหรือเปล่าแต่ว่าในความรู้สึกผมตอนที่ผมพูดว่ามันเป็น pay to win เนี่ยผมก็ไม่รู้สึกว่านั่นคือเหตุผลที่ผมไม่เล่นนะคือ ซึ่งแน่นอนว่าน้องเขาก็สวนมาทันทีว่าแบบเอ้ปกติอย่างเมื่อก่อนพี่เล่นเอ่อ Magic the Gathering ใช่ไหมนะฮะเล่นการ์ดยูกิมันก็ต้องจ่ายเพื่อซื้อการ์ดเป็นซองๆอยู่ดีนี่เพราะฉะนั้นมันก็คือ pay to win อยู่ดี บอกก็ใช่นะฮะก็ใช่มันถึงเราถึงรู้สึกว่ามันไม่ใช่เหตุผลเท่าไหร่ จนมานั่งพิจารณาว่าทำไมเนี่ยนะฮะหนึ่งในความรู้สึกที่ผมเกิดขึ้นคือผมรู้สึกว่าอย่างอย่างเวลาผมทุกวันนี้ผมยังเปิดการ์ด Magic ที่ผมมีตั้งแต่สมัยมัธยมมาดูได้นะผมรู้ว่าราคาแต่ละใบเท่าไหร่ผมมีคอลเลกชันที่ผมรู้ว่าถ้าผมขายผมได้เงินเท่าไหร่แล้วมันก็ยังเป็นของผมอยู่ถึงแม้ว่าบริษัทอย่าง Wizard of the Coast จะปิดตัวลงไป แต่การ์ดเหล่านั้นก็เป็นของผมอยู่ แล้วมันก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่ นะฮะตอนนั้นแหละก็จำได้เลยนี่อันนี้ก็หลายปีพอสมควรแล้วนะก็เป็นช่วงที่เราแวบขึ้นมาว่า เออ ถ้ามันมีเกม ออนไลน์หรือเกมการ์ดหรืออะไรก็ได้นะฮะที่ของสะสมในนั้นเนี่ยมันเป็นของเราอย่างแท้จริง เราพร้อมที่จะจ่ายนะ แต่ปัญหาคือตอนนี้ถ้าเราจ่ายไปเราซื้อของมา ถ้าเซิร์ฟเวอร์เกมปิด เราเล่นต่อไม่ได้นะฮะคือไม่ต้องพูดถึงเรื่องราคาขายต่อหรือว่าอะไรต่ออะไรคือเราเล่นต่อไม่ได้ ซึ่งมันเป็นเทรนด์ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะฮะล่าสุดนี้ ทรี ดี เอส ผมไม่สามารถที่จะโหลดเกมได้หลายเกมแล้วนะฮะก็มีปัญหาเหมือนกัน Nintendo เริ่มไล่ปิด eShop สำหรับเครื่องเก่าๆนะฮะ Wii ไม่สามารถ access eShop ได้อีกต่อไป ของที่เราเคยซื้อไว้ใน online store เราไม่สามารถเข้าถึงได้ นั่นคือสาเหตุที่ตอนนี้อย่างเครื่อง Switch เนี่ยผมก็จะเน้นซื้อตลับอย่างเดียวเพราะผมรู้สึกว่า ถ้าเวลาผ่านไปเราอาจจะเล่นเกมที่เรามีไม่ได้เนี่ยนะฮะเรารู้สึกว่า เราไม่ได้เป็นเจ้าของเกมเหล่านั้นอย่างแท้จริงเหมือนเราเช่าเขาใช้เหมือนเราเช่าเขาเล่น ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับตลับเกมสมัยเครื่อง Famicom เครื่อง Super ทุกวันนี้มันก็ยังสามารถที่จะค้นขึ้นมาเล่นได้อยู่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้น เราอาจจะใช้ emulator ในมือถือเล่นเอาอะไรเงี้ยนะฮะแต่มันก็เป็น sense ของความเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเป็นเจ้าของ asset ต่างๆ เหล่านั้นได้ล่ะ ถ้าในเกมผมสามารถมีการ์ดที่ผมถือ อะไรบางอย่างที่ผมเป็นเจ้าของได้แท้จริง ผมน่าจะ happy กับการซื้อมันนะ นะฮะตอนนั้นก็เลยคิดว่าเออ NFT Technology เนี่ยน่าจะเหมาะสำหรับตรงนี้นะซึ่งเราก็มาดูตอนนั้นก็จะมีพวก NFT เกมอย่างพวก Crypto Kitties นะฮะ Axie Infinity กำลังมา ซึ่งมันก็ตอบโจทย์ในแง่นั้นก็คือว่า asset ต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยเรามีโทเค็นที่เป็นของของเราเอง ผมคิดว่าผมจะผมเจอคำตอบ ผมคิดว่าเออเนี่ยแหละนะฮะคือคือสิ่งที่เราอยากเห็น แล้วก็เป็นสิ่งที่ที่เราก็น่าจะสนุกไปกับมันได้ แต่ว่าผมก็จะมีข้อที่ติดอยู่ในใจ สองสามข้อเหมือนกัน ข้อที่ หนึ่ง เลยคืออย่างยกตัวอย่าง Axie Infinity NFT token ทั้งหลายเหล่านั้นอยู่บน chain ที่ ไม่ได้มีการกระจายศูนย์ ไม่ได้สามารถป้องกันการแทรกแซงได้นะฮะ chain ที่มีการรวมศูนย์อำนาจการควบคุม และสามารถที่จะ roll back และ hard fork ได้เรื่อยๆ อย่าง Ethereum มันสามารถที่จะทำให้เราเป็นเจ้าของ asset เหล่านั้นได้จริง ๆ หรือเปล่า เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเลยคืออะไรก็ตามนอกเหนือจาก Bitcoin เนี่ยเราสามารถมีความเป็นเจ้าของมันได้อย่างแท้จริงไหม มันไปจนถึงจุดที่ว่าเวลาคนพูดกับผมเรื่องเกี่ยวกับการเก็บรักษาคริปโตเคอเรนซี แล้วพูดถึงเรื่องของการใช้อย่าง hardware wallet เนี่ยผมยังพูดอยู่เรื่อยๆว่าถ้าคุณไม่ได้จะเก็บ Bitcoin คุณจะเก็บเหรียญอื่นๆ จริงๆ คุณเก็บไปใน exchange ก็ได้เพราะมันไม่ได้ต่างกัน ดีไม่ดีปลอดภัยกว่าด้วยซ้ำเพราะอย่าลืมว่าบล็อกเชนต่างๆ เหล่านั้นก็สามารถที่จะลบข้อมูลของคุณทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ทำแต่เขาสามารถทำได้ และการที่เขาสามารถทำได้แต่ไม่ทำกับการที่มันมี chain ที่มันไม่มีใครสามารถทำได้เนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น อันนั้นก็เป็นจุดข้อที่หนึ่งที่ทำให้เราลังเล แต่พอเราลังเลปุ๊บเราก็เริ่มมองไปเรื่อยๆว่า เอ๊ะ แต่ ถึงแม้ว่าโทเค็นมันจะเป็นของเราในเชิงของ key ถ้าเซิร์ฟเวอร์มันปิดล่ะ เพราะอย่าลืมว่าการ render key ต่างๆ metadata ต่างๆ ที่ embed อยู่ในโทเค็นของเรานั้นเนี่ย มันยังอาศัย centralized service centralized server อยู่ ถ้าเซิร์ฟเวอร์เหล่านั้นหายตัวไปล่ะ โทเค็นของเรามันก็เป็นเพียงแค่ตัวเลข random ที่มันไม่สามารถใช้งานได้หรือเปล่า เป็นไปได้ว่าในอนาคต Creator ของเกมเหล่านั้นเมื่อมีเกมใหม่ อาจจะสามารถสร้าง cross compatibility ให้สามารถนำเอา metadata หรือโทเค็นเก่าๆ ไป activate และใช้งานในเกมใหม่ได้ แต่เราก็ต้องพึ่งพาอาศัยเขาในการที่จะใช้ asset เหล่านั้น แล้วมันต่างอะไร <laughs> กับการที่เราจะซื้อเกมใน App Store แล้วซื้อการ์ดใน Hearthstone หรืออะไรต่ออะไร แล้วเมื่อเขาปิดเซิร์ฟเวอร์หรือเขาปิดเกมเราก็ไม่สามารถเล่นได้ เพราะว่าเราก็ไม่สามารถเล่นได้เหมือนกันนะฮะมันต่างอะไรกัน เพราะฉะนั้นในมุมมองของ ownership เนี่ยเอาเข้าจริง ๆ มันก็แทบจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมาย แล้วพอเราคิดแบบนี้เราก็รู้สึกว่าการใช้ในแง่ของ ownership การใช้ NFT ในแง่ของ ownership เนี่ยเออมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะในมุมมองนี้นะครับแน่นอนมันมีประโยชน์อย่างอื่น มันอาจจะให้ความสะดวกสบายด้าน authentication นะฮะด้านการแสดง user นะฮะด้านการทำ action ต่างๆ นานา หรือว่าสร้างความลำบากก็แล้วแต่ว่า action ต่างๆ นานาเหล่านั้นมันทำบนเซิร์ฟเวอร์บน private blockchain หรือว่าทำบน blockchain อย่าง Ethereum ซึ่งก็จะ incur ค่าเรียกว่า gas fee มหาศาลนะฮะเอ่อมันเป็นมันเป็นข้อที่ที่ที่ทำให้เราได้คิดแหละ แล้วเราก็เจอโปรเจกต์อย่างเช่นเอ่อ slash tag สิ่งที่เขาทำคืออะไรนะฮะ คือแทนที่เราจะทำโทเค็นเหรียญ NFT นะฮะโทเค็นที่ non fungible object token นี่เราก็แบบเหมือนเวลาเราเล่นเกมเราวางเหรียญเป็นค่า เอช พี อะไรพวกนั้นก็เรียกโทเค็นใช่ไหม Bitcoin ก็เป็นโทเค็นเราเรียกเป็นเป็น fungible token ที่เป็น native token ของ blockchain Bitcoin นะฮะแทนที่เราจะทำโทเค็นแล้วเราผูก metadata ของเราเอาไว้กับโทเค็นนั้น เพื่อให้โทเค็นนั้นเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมโยงกับ Object บางอย่างใน private server บางที่นะแล้วเรา authenticate ความเป็นเจ้าของใน Object เหล่านั้น หรือ authenticate ตัวเองเข้าไปเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของและเพื่อใช้งาน Object เหล่านั้นในเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ เหล่านั้นผ่านการแสดงความเป็นเจ้าของโทเค็นนั้น มันจะง่ายกว่าไหมถ้าเราสามารถเอาโทเค็นออกไป แล้วเราเปลี่ยนเป็นแค่layer ของการแสดงความเป็นเจ้าของกับ private service บนเซิร์ฟเวอร์สักอันหนึ่งผ่าน public key private key นะฮะแต่ถ้าจะทำอย่างนั้นเนี่ยแปลว่าทุกคนน่ะจำเป็นที่จะต้องผู้ใช้งานทุกคนจำเป็นที่จะต้องสามารถเข้าถึง public key private key แล้วก็ key signing capabilities ได้ ซึ่งในโลกก่อนหน้า Bitcoin เนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้ พี จี พี มีมานานแล้ว ผมแทบจะไม่รู้จักใครเลยนอกจากพี่ชายผมที่ใช้นะฮะและถึงแม้กระทั่งขณะนั้นเองเขาก็ไม่ได้ใช้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เหล่านี้เนี่ยนะฮะมัน มันกลับเป็นไปได้ในยุคสมัยหลัง Bitcoin นี่แหละ เพราะว่าการที่ทุกคนมี Bitcoin Wallet ก็แปลว่าเราอยู่เราสามารถ control และเรามี control เหนือ private key บางส่วน เหนือ public key บางส่วนที่เป็นของเรา แล้วเราก็สามารถใช้ private key public key เหล่านั้นในการ อนุมัติตัวเอง หรืออนุมัติ action ของตัวเราเอง หรือใช้ในการยืนยันความเป็นเจ้าของ account ของเราบน private service ก็ได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีโทเค็นอะไรมาอยู่ตรงกลาง และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือไม่จำเป็นที่จะต้องมี call input output อะไรจากแอปพลิเคชันบางอย่างด้วยซ้ำนะเพราะว่าสิ่งที่โปรโตคอลอย่างเช่น slash stack ทำเนี่ยเขาสร้างเป็นโปรโตคอล เป็นโปรโตคอลที่เราสามารถที่จะใช้งานมันได้ผ่านในที่สุดคืออาจจะเป็น wallet ไหนก็ได้ที่ adopt protocol นี้ไปใช้หรือ wallet ของเขาเอง หรือถ้าในที่สุดที่ผมพยายามถามในรายการคือจะทำ บี ไอ พี ไหมจะทำ บี เอ พี ไหมนะเพราะว่ามันน่าสนใจ จริงๆ มันก็เป็นเพียงแค่การพลิกแพลงในส่วนของพวก signature signing เอ่อ sign sign and verify message แค่นั้นเอง นะฮะ แล้วมันต่างกันไหม มันต่างกันไหม นะสมมุติว่าผมมีเกมออนไลน์อันหนึ่งที่ Account ของผม ผมไม่ต้องบอกว่าผมเป็นใคร ไม่ต้องบอกว่าชื่ออะไร ไม่ต้องลิงก์กับอีเมลอะไรก็ได้ แต่ผมลิงก์กับ Public Key ของผม การที่มันจะถูกแบน โดยแบบ demographic ban เช่น คุณอยู่ในประเทศนี้คุณห้ามเล่นนะฮะ หรือว่า คุณไม่สนับสนุนประเทศนี้ในสงครามนี้คุณห้ามเล่นนะฮะ หรือว่าคุณ ไม่ใช่เพศนี้ ไม่ใช่เพศสภาพนั้นคุณห้ามเล่น มันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะว่าเบื้องหลัง private key เหล่านั้นเขาไม่มีทางสามารถที่จะรู้ว่าเรามีใครเป็นใครได้ หรือว่าเก็บข้อมูลก็เก็บในส่วนเฉพาะที่เราสามารถที่จะ verify ว่าเราผ่านเกณฑ์ โดยที่ไม่ต้องเปิดเผยข้อมูลได้ ผ่านการ verify signature ผ่านการ verify ตัว private key public key เพราะฉะนั้นอันนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่อง ownership แล้วแต่เราพูดถึงเรื่องของ access user authentication นะฮะ มันอาจจะตอบโจทย์ในแง่นั้น และถ้ามันสามารถตอบโจทย์ในแง่นั้นได้เนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีโทเค็นไหม อันนี้ก็เป็นส่วนที่น่าคิดนะฮะข้อดีของโทเค็นอีกอย่างหนึ่งที่มันจะแตกต่างกันคือมันสามารถเอาไปขายได้ ซึ่งหลายคนก็จะชอบตรงนี้ แต่ว่าถ้า Object เหล่านั้นเนี่ยตัวโทเค็นมันเป็นเพียงแค่คล้ายๆเป็นแบบ symlink มันเป็นแค่แค่ลิงก์ ไปสู่ Object บางอย่างที่อยู่และมีตัวตนอยู่ใน private ในในเขาเรียกว่าในสภาพแวดล้อมที่เป็น private เนี่ย จริง ๆ มันคือปาหี่หรือเปล่า มันก็น่าคิด มันก็น่าคิด เพราะว่าถ้ามันเป็นแค่นั้นจริง ๆ แล้วการแค่การ authenticate asset ต่างๆ บน private service เหล่านั้นด้วย public key มันก็เพียงพอแล้วก็มีค่าเช่นเดียวกันนะฮะ เราจะพูดว่าถ้าแต่ถ้ามันเป็นโทเค็นเราสามารถไปขายที่ตลาดอื่นได้เข้า secondary market ที่อื่นได้อะไรแบบนี้ แต่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้น แล้วเราก็รู้ว่า secondary market ของ NFT มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เนื่องจากว่าทุกโทเค็นมันไม่มีความ fungible เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถเกิด market ที่มี liquidity ขึ้นได้ นอกเหนือจากการสร้าง marketplace ขึ้นมาซึ่งพยายามรวมมาทุกอย่างมาอยู่บน standard เดียวกัน เราจะเห็นอย่างบน OpenSea อย่างบนอะไรพวกนี้ ซึ่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็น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 เขาเรียกว่าเป็น เป็นสัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่งนะฮะซึ่ง ก็จะมีข้อ <laughs> มีข้อตลกตลกอยู่ในนั้นเยอะพอสมควรว่าเอ๊ะสรุปแล้วอะไรคือสิ่งที่เราซื้อมากันแน่ นะครับ เพราะนั้นก็เป็นจุดที่ ผมไม่อันนี้เป็นจุดที่ผมไม่มั่นใจว่าผมมีข้อสรุปอะไร แต่ว่าเป็นข้อที่เรียกว่าถูกกระตุกให้คิดละกันว่า ในโลกที่ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังก้าวเข้าสู่ decentralization มันต้องเป็นอย่างนั้นจริง ๆ หรือเปล่า ทุกสิ่งทุกอย่างต้อง decentralize หรือเปล่า หรือทุกสิ่งทุกอย่างสามารถ decentralize ได้หรือเปล่าด้วยซ้ำนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ที่พยายามโฆษณาตัวเองว่าเป็นการ กำจัดการรวมศูนย์อำนาจกำจัดตัวกลางกระจายศูนย์ แท้จริงแล้วมัน decentralize จริงหรือเปล่า อันที่หนึ่งอันที่สองคือ แล้วถ้ามันไม่ decentralize มันจำเป็นต้อง decentralize หรือเปล่า แล้วถ้าเราตั้งคำถามดีๆ อะไรกันแน่ที่จำเป็นนะฮะที่จะต้องไม่มีศูนย์กลาง คำตอบหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะได้คือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยโลกเราไม่จำเป็นต้อง decentralize ทุกอย่างก็ได้ แต่เราจำเป็นต้อง decentralize สิ่งที่เป็นตัวกลุ่มอำนาจในเวลานั้นๆนะฮะไม่ได้จำเป็นด้วยซ้ำแต่มันจะเป็นวิถีของโลก เป็นวิถีของโลกเพราะว่าอะไรก็ตามที่สามารถเป็นศูนย์รวมอำนาจการปกครองได้เนี่ยนะ เมื่อมันถูกรวมศูนย์มากๆ กระแสการต่อต้านการรวมศูนย์มันก็จะเกิดขึ้น และสิ่งนั้นก็จะถูก decentralize ออก และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะโยนขั้วอำนาจต่างๆ เหล่านี้เข้าสู่ความวุ่นวาย เปรียบเทียบกับ จริง ๆ แล้วนะฮะเรามาคุยกันชิวๆดีกว่านะฮะเปรียบเทียบกับเอ่ออย่างช่วงนี้ผมพยายามเล่นเกมอันหนึ่งให้จบ คือเนื้อเรื่องมันดี แต่เอาจริง ๆ แล้วเราก็แบบเล่นมานานแล้วเราก็เริ่มเบื่อแล้วเราอยากเล่นเกมอื่นนะผมเพิ่งเล่นจบไปเมื่อเช้านี่เองคือ Triangle Strategy นะครับเกมจากค่าย Square Enix เป็นเกมวางแผนการรบแบบ Turn Based นะฮะซึ่งมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ ผมเพิ่งเขียนรีวิวไป ผมเพิ่งเขียนพร่ำพรรณนาถึงเนื้อเรื่องของมันไปในใน Facebook นะฮะ จุดหนึ่งที่น่าสนใจที่น่ามาพูดถึงกันคือเรื่องของเกลือ และเหล็ก จริงๆแล้วเกลือและเหล็ก ในโลกของ Triangle Strategy เนี่ยเป็นเรื่องที่ สามประเทศทำสงครามกัน นะฮะคล้ายๆ อารมณ์ประมาณสามก๊กสามประเทศที่มีความเชื่อมีอุดมการณ์และมีระบบการเมืองที่แตกต่างกันเนี่ยทำสงครามกันแน่นอนว่าประเทศหนึ่งล้มไปตั้งแต่ตอนแรกเลย เนื่องจากว่าอาจจะมีระบบที่ ไม่รู้เหมือนกันผิดพลาดตรงไหน <laughs> นะฮะแต่ว่า สิ่งที่น่าสนใจคือเกลือในสามประเทศเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมีใครผลิตเกลือได้ เขาไม่สามารถเข้าถึงทะเลได้นะฮะเขาไม่รู้ว่ามันมีเกลือที่แบบเขาเรียกเป็นพวกเกลือสินเธาว์ใช่ไหมเกลือที่สามารถขุดเอาในเหมืองอะไรแบบนี้นะมันมันยังเทคโนโลยียังไปไม่ถึง แต่ว่ามันเคยมีทะเลสาบ มันมีทะเลสาบอยู่แห่งหนึ่งซึ่งมันเคยเป็นทะเลมาก่อน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดศูนย์รวมเกลือนะ มันก็มีอาณาจักรอันหนึ่งที่ไปครอบครองทะเลสาบอันนี้เนี่ยนะซึ่งเหลือน้ำอยู่นิดเดียวแค่ตรงกลางแล้วนะเป็นแอ่งลงไปเป็นแอ่งคล้ายเป็นทะเลทรายลงไปนะแล้วไอ้ไอ้ตรงนี้มันผลิตเกลือได้ นะฮะ ทุกคนที่เป็นมนุษย์ต้องการใช้เกลือ และเมื่อมันมีอาณาจักรอาณาจักรหนึ่งที่ควบคุมการผลิตเกลือเขาก็สามารถใช้อำนาจในการควบคุมทรัพยากรที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตของทุกผู้คน มี demand นะฮะ โดยการควบคุม supply ของมันให้จำกัดเนี่ยเพื่อเพิ่มอำนาจให้กับตัวของเขาเองได้นะอาณาจักรอย่างไฮแซนเนี่ยสามารถที่จะมีอำนาจต่อรองทางด้านการค้ากับอาณาจักรอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตเหล็กอย่างแอสฟรอสหรือว่าอาณาจักรที่มีเรียกว่าเป็น วงตระกูลผู้นำนะฮะ royalty ราชวงศ์ของของพื้นที่ตรงนั้นอย่างเกลนบรูคเนี่ยนะก็ ผมมาตรงนี้ได้ไงก็ไม่รู้นะฮะ ก็ทำให้เขาสามารถมีอำนาจต่อรองตรงนี้ได้และในที่สุดอำนาจและความทะเยอทะยานตรงนี้ก็จะทำให้เขาอยากที่จะ แผ่ขยายอำนาจในการปกครองผู้คนเนี่ยไปมากกว่าขอบและดินแดนของตัวเอง มันน่าสนใจมันน่าสนใจตรงที่ว่าเกลือซึ่งเป็นสิ่งที่ ที่เราอาจจะไม่ได้คิดว่ามีค่ามากนักเนี่ยนะฮะมันกลายเป็นสิ่งที่มีค่ามากเพราะเกลือถูกใช้ทำอะไรหลายๆอย่างพอคุณค่าของมันถูกท้าทายนะพอปริมาณของมันมีจำนวนจำกัดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเกลือเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่สิ่งที่เราต้องใช้ในการประกอบอาหารในการกินในการประทังชีวิตมันใช้ในด้านของการผลิตอาวุธผลิตสินค้าต่างๆผลิตดินปืนระเบิดคือมันเราจะเห็นเกลือเป็นองค์ประกอบในการไม่ว่าจะเป็นการการล้างการทำยานะฮะ แล้วพอเกลือมันถูกควบคุมเนี่ยอำนาจแทบทั้งหมดเนี่ย มันถูกควบคุมอยู่ที่จุดจุดเดียวนะฮะแน่นอนว่าในที่สุดแล้วก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเส้นทางอย่างไรนะผมก็จะไปในเส้นทางที่เราจะ decentralize เกลือออกมาให้มากที่สุดนะแล้วในที่สุดก็ทำให้คนทุกคนเข้าถึงเกลือได้แต่มันไม่ได้แปลว่านั่นน่ะจะทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างสวยงามและจบลงด้วยดีสิ่งเดียวที่มันทำให้เกิดขึ้นก็คือว่าเรา decentralize สิ่งที่เป็นศูนย์รวมอำนาจไป มันมีทฤษฎีอยู่อันนึงผมจำไม่ได้ว่ามันเกี่ยวแต่มันเป็นทฤษฎีที่เกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันทางธุรกิจผมจำไม่ได้ว่าใครพูดหรือว่าอยู่ในบทความไหน นะฮะที่เขาพูดว่าในที่สุดแล้วเนี่ยธุรกิจเนี่ยการแข่งขันธุรกิจต่างๆจะตัดสินกันด้วยว่าใครสามารถที่จะครอบครองทรัพยากรที่หายากที่สุดและผลิตได้ยากที่สุดในช่วงเวลานั้นๆได้และเศรษฐกิจหรือและธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จในยุคสมัยใหม่ๆแต่ละอันคือธุรกิจที่สามารถ identify และบ่งบอกได้ว่าทรัพยากรไหนจะเป็นทรัพยากรที่ขาดแคลนที่สุดผลิตยากที่สุด และสามารถรวบรวมทรัพยากรเหล่านั้นมาก่อน คนอื่นได้ทรัพยากรเหล่านั้นอาจจะหมายถึงกำลังคน นะฮะเรานึกถึงยุคสมัยแบบอุตสาหกรรมเฟื่องฟูใช่ไหมการมีแรงงานการมีกำลังคนเยอะนั่นคือแบบคีย์แห่งความสำเร็จบริษัทต้องขยายตัวต้องมีพนักงานเป็นแสนๆคนต้องกระจายตัวต้องมีโรงงานเยอะแยะเต็มไปหมด แต่พอเวลาผ่านไปสิ่งเหล่านั้นอาจจะกลายเป็นจุดอ่อนนะการดูแลพนักงานเงินเดือนมหาศาลเหล่านั้นกลายเป็น fixed cost ที่ทำให้เมื่อ โลกธุรกิจมันเปลี่ยนแปลงไปการค้ามันเข้าถึงกันได้ง่ายขึ้นฐานการผลิตสามารถเกิดจากที่ไหนก็ได้เนี่ย เรื่องเหล่านั้นอาจจะกลายเป็นจุดอ่อนสำหรับประเทศที่หรือผู้คนที่อยู่ในพื้นที่ที่ค่าแรงมันสูงกว่าพื้นที่อื่นๆก็ได้นะฮะแล้วกลายเป็นว่าบริษัทที่เคยรุ่งเรืองเคยประสบความสำเร็จอยู่ยุคหนึ่งต้องเสื่อมถอยลงไป เพราะฉะนั้น มันจะมีทุกครั้งที่มนุษยชาติพัฒนาไปถึงจุดจุดหนึ่งมันจะมีจุดที่เป็นทรัพยากรสำคัญ ที่จะเรียกว่าเป็นกำแพงที่ยับยั้งพัฒนาการทางเศรษฐกิจทางธุรกิจทางอารยธรรมอยู่และจุดเหล่านี้พอมันถูกรวมศูนย์อำนาจไว้ในกลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมันก็จะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการปกครอง เรานึกถึงความรู้นะแม้กระทั่งความรู้เองเนี่ย ในยุคสมัยก่อนที่จะมีการประดิษฐ์คิดค้นเทคโนโลยีการพิมพ์นะฮะหลังจากผ่อนผ่านพ้นยุคมืดมาประชาชนทั่วไปส่วนใหญ่แทบจะอ่านเขียนกันไม่ออกเนี่ยความรู้กลายเป็น commodity ที่ถูกป้องกันปกปักรักษาอยู่ในกลุ่มชนชั้นผู้ปกครองแค่ไม่กี่คนเล็กๆนะฮะหนังสือแต่ละหนังสือจำเป็นที่จะต้องถูกคัดลอกโดยผู้คัดลอกหนังสือที่ได้รับอนุญาตโดยโบสถ์ อันนี้เราพูดถึงฝั่งยุโรปนะการคิดค้นเทคโนโลยีแท่นพิมพ์อย่าง Gutenberg Printing Press เนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าท้าทายต่ออำนาจ ของการควบคุมข้อมูลความรู้เหล่านี้เป็นอย่างมากในที่สุดเทคโนโลยีเหล่านี้ถูกเนรเทศออกไปให้ไปอยู่ไกลๆแต่นั่นกลายเป็นสิ่งที่ทำให้มันสามารถเจริญเติบโตขึ้นมาได้เพราะว่าพอมันไปอยู่ไกลๆห่างไกลสายตาของ ของ ของรัฐบาลของผู้ควบคุมนะฮะมันก็สามารถที่จะเจริญเติบโตแล้วก็เผยแพร่ความรู้ให้กับคนทั่วไปจนเกิดการประท้วงเกิดการลุกฮือเกิดการเปลี่ยนชนชั้นวรรณะแต่การเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น มันก็ไม่ได้ทำให้ทุกอย่างจบลงคือในโลกในที่สุดโลกมันก็เป็นโลกแล้วทุกอย่างมันก็จะไม่ได้จบลงแต่มันจะไปต่อของมันไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะไปสู่ ทรัพยากรใหม่ที่จะถูกควบคุมในปัจจุบันตอนนี้นะฮะ ทรัพยากรที่ทำให้ใครก็ตามมีอำนาจเหนือคนอื่นได้มากที่สุดคือทรัพยากรในการผลิตเงินคืออำนาจในการผลิตเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยบิตคอยน์มันถึงเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญ แต่มันไม่ได้แปลว่าโลกหลังบิตคอยน์ และเมื่อบิตคอยน์สามารถ decentralize อำนาจในการผลิตเงินได้แล้วทุกคนจะเท่าเทียมนะฮะทุกคนจะมีสิทธิเสรีภาพเหมือนที่เซรานาวาบอกว่าทุกคนจะมีสิทธิ์เลือกอนาคตของตัวเอง ผมว่าประโยคแบบนี้แนวคิดแบบนี้ ideology แบบนี้มันเกิดขึ้นมาหลายต่อหลายครั้งในตลอดระยะเวลาหลายพันหลายหมื่นหลายแสนปีกับทรัพยากรที่แตกต่างกันและบริบทที่แตกต่างกันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในที่สุดคือ เราก็จะก้าวเข้าไปสู่จุดที่แล้วทรัพยากรขาดแคลนอันต่อไปที่จะถูกรวมศูนย์คืออะไรและตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่ถูกใช้ในการที่จะควบคุมโน้มน้าวแล้วก็ปกครองมนุษย์อยู่ดี ไปเรื่องนั้นได้ไงก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่า point คือหลักๆก็อยากจะพูดถึงเรื่องของ slash tag นิดนึงซึ่งมันเป็นตัวที่กระตุ้นให้ผมได้คิดแหละว่า อนาคตมัน มันจะเป็นไปตามที่มันจะเป็นไปอย่างนั้นนะฮะแล้วมองกับมุมมองทางด้านประวัติศาสตร์ทั้งของจริงและของในเกมเราก็เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยมันเป็นไปตามธรรมชาติตามวัฏจักรของมัน และจริงๆเราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากก็ได้แค่ว่าเราถ้าอยากจะประสบความสำเร็จ หรือถ้าอยากจะมีตัวอยากจะเอาตัวรอดได้นะการที่เราสามารถดึงตัวออกมาแล้วมองวัฏจักรต่างๆเหล่านี้จากไกลๆได้เนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะวางตัวเองในที่ที่อาจจะได้ประโยชน์มากกว่าที่จะเสียประโยชน์ ในที่ที่เราสามารถป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้มากกว่าที่จะเสียนะฮะอย่าเป็นเหมือนกับบริษัทที่ยึดติดกับทรัพยากรและอำนาจเดิมๆซึ่งถูก disrupt ถูก decentralize ถูก กระจายศูนย์ออกไปนะฮะแต่ว่า ต้องมองไปแหละว่าอนาคตอะไรจะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากขอโทษด้วยที่ไมค์อาจจะมีปัญหาเสียงอาจจะมีปัญหาบ้างเดี๋ยวผมรอดูตรงวิดีโอย้อนหลังอีกทีหนึ่งว่า มันเป็นปัญหาที่ตรงไหนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ